เย้ สวัสดีค่ะ Say Atom ค่ะ ติ๊ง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  แน่นอนนะคะว่าวันนี้เปิดคลิปกันมาในครัวขนาดนี้นะคะ เราต้องมาทำกับข้าวถูกไหมทุกคน ไม่ใช่กับข้าวสิ วันนี้เราไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เรามาทำของกินเล่นค่ะทุกคน อยากทายไหมว่าคืออะไร คือแบบว่าหนูอะคิดถึงบรรยากาศตอนที่อยู่เกาหลีมากเลยนะคะ เวลาเราไปเดินช้อปปิ้งที่เกาหลีอย่างเงี้ย ข้างทางเขาก็จะมีสิ่งนี้ขายนะคะ ทุกคนเป็นชีสคอร์นด็อกนั่นเอง เย้ ก็คืออยากกินส่วนตัวนะคะ ก็เลยซื้ออุปกรณ์มา จะมีชีสกับไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ไข่ แป้ง น้ำตาล เกลือ เกล็ดขนมปังอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำชีสคอร์นด็อกกัน เย้ ก่อนจะไปทำนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอย่าลืมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆด้วยนะคะ เราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นจากการหั่นไส้กรอกแล้วก็หั่นชีสค่ะ ค่ะ ขอบคุณสูตรจาก YouTube ด้วยนะคะ เพราะว่าหนูไปดูสูตรมาจากใน YouTube มา เดี๋ยวให้พี่ทีมงานขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ หั่นชีสเลย เราจะหั่นเป็นแปดชิ้นนะครับ โอ๊ยเหนียวจัง เออ เอาไม่ออก จะเป็นได้ยาวๆ ยาวๆ แล้วก็จะได้อ๋อ ก็คือไม่ไม่ทุกคนไม่ไม่ใช่มีดบาดแต่ว่าเอาไม่ออก มันเหนียว แง่ หอมเป็นกลิ่นชีสอะค่ะ แต่ปกติตองไม่ค่อยชอบกินชีสแบบชีสดิบอะชอบชีสที่แบบว่ามันผ่านการทำอะไรสักอย่างมาแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะมาเสียบไม้กันเลย เป็นขั้นตอนที่อะตอมชอบมากที่สุดเลยค่ะ เสียบไม้คือแบบ เอ๊ะ เราควรเราควรเอาตูดออกปะ หรือไม่ต้องหรอก กินได้เหมือนกันแล้วเนาะ เล็งก่อน รู้สึกได้แล้วว่าเบี้ยวอะทำไงดี อ๋อ เบี้ยวนิดนึง นิดเดียว นี่ แล้วก็จะใส่ชีสเลย น่ากินมาก ใส่ชีสนะคะ ปกติหนูจะไม่ค่อยได้ทำของทอดนะคะ ก็เลย จะเงอะเงอะงะงะเงอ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 ะงะงะเล็กน้อยถึงปานกลาง ใดๆก็คือกลัวไม่ตรง เป็นที่สุด นี่ โอ้ยเบี้ยว โอ้ยเบี้ยว โอ้ยเบี้ยวทุกคน เสร็จไปแล้วหนึ่ง นี่ไง ตรงเป๊ะ ดู นี่ทุกคนค่ะ พร้อมแล้ว ชีสน่ากินมาก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปผสม น้องชื่ออะไรนะ ผสมแป้ง นม น้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ ตามสูตร ทุกคนคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตอกไข่ใส่ถ้วยแล้วจะผสมกับนมนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ทริคในการตอกไข่นะคะ ทุกคนหนึ่งสองสาม <laughs> เป็นไงคะ สุดปัง <laughs> ล้อเล่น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  เราจะใช้ไข่สองฟองนะคะ มาแล้วตอกไข่รอ ชิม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  แล้วเราก็จะใส่นมนะคะทุกคนสองร้อยกรัม แล้วอันนี้เท่าไหร่ อันนี้ แปดร้อยอ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะเท่านี้แล้วกัน เท่านี้นะคะใส่เท่านี้ กริ๊ง เกินยังยัง กริ๊ง ประมาณนี้ แล้วเราก็จะปรุงด้วยน้ำตาลกับเกลือนะคะ ที่ใส่ถ้วยแยกไว้แล้ว น้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปเลยปรุง ช่วย แล้วเราก็จะตีก่อนหนึ่งที ให้นมเข้ากับไข่ แล้วก็เนยน้ำตาลนะคะ โอเคแล้วเราก็จะใส่แป้งนะคะ นี่แป้งเรา แป้งเรา ใส่เลย กินได้ปะเนี่ย หมด หมดเท่านั้น หมดทุกอย่าง แล้วเราก็จะมาตีนะคะ จริงๆมันต้องใช้ที่ตีแพนเค้กอะแต่ไม่ได้เอามา นี่ มา แต่กว่าน้องจะเข้าเนื้อก็ใช้เวลาหน่อย
Two thousand years later.
แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนมันเหนียวแบบนี้นะคะ แบบเนี้ย เหนียวแบบรู้สึกว่า น้องไม่สามารถแยกกันอยู่ได้นะคะ เหนียวแบบนี้เลย โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาอันนี้ใส่แก้วนะคะ จะได้จิ้มน้องนี่ ลงไป ปึ๊บ หกแน่ๆ หกแน่นอน โอเค ขั้นตอนกันต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะเทเกล็ดขนมปังใส่จานนะคะ ควรใช้จานที่ แบนๆ แล้วก็มีขอบนิดนึงจะได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่หก แล้วก็ จิ้มง่ายนะคะ ส่วนอันนี้ก็เกล็ดขนมปังนะหน้าตาคุ้นๆนะคะเนี่ยถุงนี้ใหญ่เบ้อเร่อบล่านะคะ เหมือนคลิปไหนนะคะ เอ๊ะคุ้นจังเลยอะ insert คลิปให้ด้วยค่ะฟิงขนมปัง อันนี้อร่อยที่สุดเลย คลิปที่ทำข้าวแกงกะหรี่หมูทอดนะคะ ก็คือเกล็ดขนมปังอันเดิม ใส่เยอะๆเลยชอบ ชอบมาก ปิด แวบอ่ะแวบอ่ะ แหวะ บาดปาก นี่คือแป้งที่เรา ตีไว้เมื่อกี้ ปิงปิง กับเกล็ดขนมปัง ปิงปิง ขั้นตอนการต่อไปนะคะ เราก็จะเอาน้องนี่ที่เราทำไว้นะคะ จิ้มใส่อันนี้ แล้วก็โกรย โกรย ไม่ใช่ โรย โกรยก็แย่แล้ว โรยเกล็ดขนมปังนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทอดกัน เพราะฉะนั้นอะตอมก็จะไปเทน้ำมันใส่กระทะไว้ก่อนนะคะ เราจะได้ไม่เสียเวลา นี่ เก่งมากอะตอม โอเค แล้วเราก็จะมาจิ้มกันเลยนะคะ หกแน่นอน หกแน่ๆ นี่ จุ่มเท่านั้น เราเรียนรู้มาจากคลิปที่แล้วนะคะว่าเวลาเราแปะเกล็ดขนมปังเนี่ยเราต้องแปะแล้วกดด้วยมันถึงมันถึงจะฟู นี่ทุกคน เป็นไง ทำอีกสักอันหนึ่งนะคะ เราจะไปทดลองทอดสองอันก่อน หกอีกแล้ว หกเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ถ้าเกิดของไม่หกแสดงว่าไม่ใช่ช่องเซอะตอมนะคะจำไว้ต้องใช้จานที่ แบนๆแล้วก็มีขอบนิดนึงจะได้ไม่หก <laughs> พอก่อน จะเละเทะกว่านี้ไม่ได้นะคะใช่ไหมต้องถึงใช้ลา ว้าว ปิ้ว จะทดลองใส่อันนึงลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะรอเสียบได้นะคะเสียบได้ เสียบได้นะคะเดี๋ยวไปส่งให้นะคะแต่ว่าเราไม่มีบริการส่งไปรษณีย์นะคะมีแต่ เอาไปส่งที่บ้านเท่านั้นเอาไปส่งที่บ้านเท่านั้นนี่เดี๋ยวไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะมา สั่งขั้นต่ำหนึ่งไม้นะคะให้ขั้นต่ำหนึ่งไม้พอเพราะทอดไม่ไหวค่ะ <laughs> ทุกคนชีสไหลแล้วชีสไหล อัชวานี่ แอบไหม้ไปหน่อยนึง อยากกิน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  อันนี้ดูดีมาก เป็นไงคะ ชีสคอร์นดอกของเรา อะตอมว่าเดี๋ยวน่าจะกินแบบหั่นนะคะ เดี๋ยวต้องควรกัดให้ดูดิหั่นเนาะใหญ่มาก ถ่าย story ก่อน ใดๆ กรีด เป็นไงคะ น้องหน้าตาเหมือนไก่ทอดห้าบาทหน้าโรงเรียน ที่แบบว่าพอเรียนเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อแถวนะคะ ซื้อไก่ที่มันเป็นแบบแบนๆแล้วก็ทอดนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็แอบไหม้ไปหน่อยนึงปิ้งตรงนี้ เพราะว่าน้องอยู่ขอบกระทะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกัน อู้อ้าทุกคนทุกคนมาดูนี่มาดูนี่
Oh my god!
ชีสไหลสุดปัง ให้ดูไส้กรอกบ้างนะคะ ไส้กรอก หนึ่งสองสามจีดิง สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วเราก็มี มะเขือเทศ กับมายองเนสนะคะ อะตอมขอหั่นตรงกลางก่อน เราจะกินชิ้นตรงกลางที่มีทั้งชีสแล้วก็ทั้งไส้กรอกนะคะ ชิ้นนี้นี่เอง ทุกคนชีสมันไหลมากอะไม่อยากหั่นเลยมันมันไหลอะ นี่ชิ้นนี้ เราสามารถกินได้ตอนที่เรายังไม่ใส่จานไหมคะ เราจะกินแล้ว ทุกคนนะคะ ดูชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่ ชิ้นนี้นะคะ คือชิ้นที่ด้านนี้เป็นไส้กรอก ด้านนี้เป็นชีส กินโชว์นะคะ เราก็จะจิ้ม มายองเนสนิดนึง ปิ้ง เอ้า มายองเนสเหนียวจัง มายองเนสนะคะ จิ้มซอสมะเขือเทศ หนึ่งสองสาม ดมก่อน อืมคุณไม่รู้ ทุกคนคะมันอร่อยมากแล้วก็แบบฟินมากแล้วมันก็ทำง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ ก็ลองไปทำกันดูได้นะคะ มันอร่อยมากจริงๆแล้วมันก็ร้อนมากจริงๆทุกคนไฟออกปากแบบปู๊อย่างนี้เลยนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรก็เดี๋ยวทุกคนมารอดูกันนะคะ ส่วนตอนนี้อะตอมขอตัวไปทอดต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่ารอบหน้าเราทำเมนูอะไรกันดี อะไรดีอะ มีญี่ปุ่นแล้ว มีเกาหลีแล้ว รอบหน้าลองเป็นเมนูไทยบ้างไหม อะไรก็ได้นะคะ อยากทำอะไรคอมเมนต์กันมาเลย อี พี หน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ขอไปเป็นแม่ค้าก่อนครับ